สวัสดีครับ วันนี้จะมาอัปเดตให้นะครับอาอีกสองวันที่เหลือของอาทิตย์นี้นะครับว่าตลาด เซ็ตจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เราจะเห็นได้ว่าเมื่อช่วงวันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยที่ที่แจ้งไว้นะครับว่าตลาดกำลังจะหากรอบทางเล่น เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาตลอดที่ผ่านมาเนี่ยโซนบริเวณนี้นะครับ อ่ะโซนบริเวณนี้ที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าช่วงอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยแท่งเทียนเนี่ยเทรดต่ำกว่าเส้น moving ระยะสั้นเลยนะครับ สามสี่ วันเทรดต่ำกว่า เพิ่งมีเมื่อวันจันทร์เนี่ยเริ่มกลับมายืนได้วันแรก วันอังคารยืนได้วันที่สอง พอวันพุธนะครับขึ้นมานะครับ เราจะเห็นได้ว่ากรอบตัวนี้ขึ้นมามันเป็นสาเหตุเพราะว่าอะไรมันถึงยังผ่านไม่ได้ เพราะว่าเมื่อวานนี้ที่แจ้งไว้นะครับว่าถ้าเซ็ตจะกลับได้ต่อต้องเปิดกระโดด แต่เซ็ตไม่เปิดกระโดด มันจะเล่นย่อและแกว่งตัวไปในกรอบแคบเป็น sideway เหมือนเดิม แล้วเรามาดูนะครับว่ามันติดอะไรเพราะอะไรมันถึงไปไม่ได้อ่ะเดี๋ยวมามาดูในในกรอบของเทคนิคนะครับ สิ่งที่เขาติดเนี่ยเรามาดูนะ จากจุดที่ high สุด ครับจุดที่ high สุดนะครับ เราตีลากลงมาสักครู่นะครับ อ่ะ นะครับ เราจะเห็นเลยว่ามันขึ้นมายังไม่ได้ผ่านกรอบ มันเลยทำให้ภาพตัวนี้มันยังเป็น sideway อยู่นะครับ ในภาพหลักๆ เสียหายไหมไม่ได้เสียหายนะ เรามาดูนะครับ moving ระยะสั้นอยู่ที่เท่าไหร่ moving ระยะสั้นนะปัจจุบันเนี่ย หนึ่งพันหกร้อยสิบสาม เมื่อวานเซ็ตปิดไปที่เท่าไหร่ครับ หนึ่งพันหกร้อยสิบเก้า เขายังไม่ได้หลุด เช้าวันนี้ ถ้าเปิดนะครับ กรณีเปิดเนี่ย ลงมาแล้วไม่หลุดต่ำกว่า หนึ่งพันหกร้อยสิบสาม ก็ยังไม่ได้ดูแย่อะไรมากนะครับ แค่จะแกว่งตัว แกว่งตัวในกรอบ ซึมอยู่อย่างนี้ครับ มันจะเล่นซึมลงไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเลือกทางนะครับ จังหวะที่เซ็ตจะน่ากลัวที่สุดรอบนี้คือเราสังเกตนะ เส้นที่ประคองเทรนณปัจจุบันอยู่ ขยับมาจาก หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ ขึ้นมา หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบหก เขาขึ้นมาถึงอีกหก point นะครับ ปรับขึ้นมาหก point แสดงว่ากรอบในการที่จะเล่นเนี่ย low ที่ทำไว้รอบนี้บริเวณ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ เนี่ย มีการขยับเข้ามาประคองละ เส้นตัวประคองเนี่ยกำลังขยับเข้ามากำลังจะเลือกทาง แนวโน้มเราจะเห็นได้ว่าเซตเนี่ยมีการ ทำอะไรครับ เขาทำ high ขึ้นสูงต่อเนื่อง นะครับ เนี่ยยก high ยก low ขึ้นสูงต่อเนื่อง มีโซนเนี่ยครับที่เริ่มแกว่งเป็น sideway กรอบเซตหลักๆ ยังเป็นแนวโน้มขึ้นอยู่ ถูกไหมครับ ยังเป็นแนวโน้มขึ้นอยู่ อ่าแต่การแกว่งตัวเนี่ยในโซนบริเวณเนี้ยเริ่มแกว่งช้าละ ถ้าจะให้แรงอีกทีนึงคือต้องทำ new high ให้ได้เท่านั้น เซตจะกลับขึ้นได้แรงณปัจจุบันยังไม่มีอย่าเพิ่งไปตีความว่ามันต้องผ่านแรงมันจะเล่นอยู่ในโซน โซนที่ขึ้นแรงคือเซตต้องทำ new high เหนือ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ ให้ได้ ถ้ายังทำ new high ไม่ได้ กรอบโซนเนี้ยมันจะเป็นโซนที่แกว่งตัวเนี่ยครับ จะแกว่งตัวอยู่ในโซนตรงนี้ต่อไป อ่า ตอนนี้เรามาดูในในหน้าของเช้านี้เก็งกำไรจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ มีอะไรเสียไหมลองไปดู ในทิศทางของเก็งกำไรเราจะเห็นได้ว่าเซตเองเนี่ยลงมาก็ไม่ได้หลุดเส้นประคองเทรนใน time frame เก็งกำไร คือเส้นเหลืองอยู่ที่เท่าไหร่เราลองมาดู ในเส้นเหลืองเนี่ย ในกรอบที่แบ่งเทรนเนี่ยอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันหกร้อยสิบแปด เช้านี้ถ้าเปิดไม่ต่ำกว่า หนึ่งพันหกร้อยสิบแปด เซ็ตก็จะเล่นอยู่ในกรอบเนี่ยครับ เนี่ยจะเล่นอยู่ในกรอบนี้จนกว่าเขาจะเลือกทาง กลับกันถ้าต่ำกว่า หนึ่งพันหกร้อยสิบแปด โอเค อาจจะลงมาถึงบริเวณนี้ได้เลย บริเวณนี้อยู่ที่ราคาเท่าไหร่มาดูกัน บริเวณนี้ก็คือประมาณ หนึ่งพันหกร้อยสิบเอ็ด มันจะไปตรงกับแนวโน้มใน time frame day ว่าถ้าลงมาโซนนี้ไม่หลุดยังไม่น่ากังวล แต่มันจะแกว่งตัวในกรอบ sideway ต่อไป อ่ะ อันนี้ในส่วนของเซ็ตนะครับ มาดูอีกตัวหนึ่งที่ทางบริษัทมีคนเทรดเยอะๆ ในส่วนของทองคำทำเป็นคลิปเดียวไปเลยแล้วกันนะครับ ในตัวของทองคำเองเนี่ยเราจะเห็นได้ว่ากรอบของทองคำในภาพหลักๆที่เคยทำเทรนไว้นะครับ ที่ที่ทำเทรนไว้ให้ตั้งแต่วันจันทร์ วันนี้น่าจะเริ่มเลือกทางแล้วนะครับ นี่คือกรอบหลักที่ที่เราแบ่งเทรนไว้นะครับ เส้นสีแดงๆเนี่ยที่แบ่งเทรนไว้ว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง แนวโน้มใน time frame day นะครับ แนวโน้มใน time frame day เราจะเห็นได้ว่าเขายังเทรดต่ำกว่าโซนอยู่ ยังเทรดต่ำกว่าโซน แล้วก็ที่แจ้งไว้เมื่อวันจันทร์ว่าถ้าลงมาบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบแปด ไม่หลุด เขาก็จะเล่น sideway ในโซนนี้ไปก่อน ในภาพนี่คือใน time frame day นะครับ time frame day เราจะเห็นได้ว่าจุดที่เบรกแล้วบอกว่าถ้าจะกลับทะลุเพื่อขึ้นไปเล่นในโซน หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ เนี่ย เราต้องเห็นทองคำผ่านราคาเท่าไหร่ ทองคำต้องผ่านโซน หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ไปให้ได้นะครับ เพื่อที่จะมีโอกาสขึ้นมาทดสอบกรอบล่าง กลับกันถ้าทองคำรอบนี้เริ่มทำโลลงมาและต่ำกว่าโซน หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ โซนที่สำคัญที่สุดจะบอกว่าทองคำลงแรงไม่แรงคือต่ำกว่าโซน หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ กรอบบนตัวนี้คืออะไร คือ สี่เปอร์เซ็นต์ จากราคาปิดนะครับ ที่บอกว่าขั้นต่ำในการเหวี่ยงของทองคำเนี่ย เดือนหนึ่งจะอยู่ที่ประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวจะให้ดูค่าสถิติตัวหนึ่งนะครับ นี่คือกรอบล่างเนี่ยประมาณ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบเจ็ด กรอบบน หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเอ็ด คำนวณมาจากราคาปิดของเมื่อสิ้นเดือนที่ผ่านมาคือสิ้นเดือนกันยา อันนี้คือกรอบบน อันนี้คือกรอบล่างนะครับ กรอบตัวนี้ยังเป็น sideway อยู่ ยังไม่เลือกว่าจะขึ้นบน สี่เปอร์เซ็นต์ หรือลงล่าง สี่เปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์ คือค่า mean ขั้นต่ำที่เขาจะเกิดขึ้นได้ ตอนนี้จะพาไปดูในค่าสถิติที่ที่ทำไว้นะครับ สักครู่นะครับ ค่าสถิติที่ทำไว้ อ่า ค่าที่ทำไว้จะเห็นได้ว่า เนี่ยครับ ต่ำสุดที่ราคาทองคำทำคืออยู่ที่ประมาณ สามจุดเก้า เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนสีสักนิดนึง อ่า อ่า สามจุดเก้า นะครับ โซนนี้นะ แล้วก็ค่าที่เหวี่ยงสูงสุดของทองคำที่ทำไว้คือ เก้าจุดสี่ แสดงว่าที่ผมบอกว่าค่าต่ำสุดที่ทองคำจะเหวี่ยงต่อเดือนเนี่ยตั้งแต่ต้นปีเป็นต้นมาเนี่ยเหวี่ยงต่ำสุดอยู่ที่ สามจุดเก้า ก็คือประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ ที่ผมให้ตัวอย่างไว้ว่าในกรอบในการเหวี่ยงตัวของแต่ละเดือนเป็นเท่าไหร่บ้างคำนวณจากค่าขั้นต่ำก็คือ สี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ในส่วนของ Dollar Index เนี่ยเราจะมามองว่ารอบไหนมันต่ำสุดรอบไหนมันสูงสุดทำให้ทิก มันเอามาใช้ให้ดูประกอบมากกว่าคือถ้าเผื่อค่า Dollar Index มันแข็งค่าขึ้นเรื่อยๆเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าช่วงดองเดือนไหนที่ราคาทองคำทำ high สูงสุดสูงสุดก็คือเดือนมกรา Dollar Index ยังอยู่แค่ เก้าสิบจุดเก้าสี่ เลยแต่ถามว่าทำไมทองคำมันขึ้นได้มันเป็นเพราะว่าปัจจัยณช่วงนั้นๆนะครับแล้วมันประกอบกับค่าสัญญาณทางเทคนิคมันปรับสูงขึ้นด้วยเราจะเห็นได้ว่าณตอนเดือนมกราเนี่ย Dollar Index ยังอยู่ เก้าสิบจุดเก้าสี่ แต่ทองคำทำ high สูงกว่าปัจจุบันนะครับปัจจุบันเนี่ยทองคำขึ้นโทษทีครับทองคำปรับตัวลงมารอบนี้เราจะเห็นได้ว่าต่ำสุดของทองคำอยู่บริเวณ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบหก นะครับดอลลาร์นะตอนนั้นอยู่ เก้าสิบสามจุดสี่เจ็ด ทองคำรอบนี้ low เมื่อเดือนที่แล้วอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบสอง Dollar Index แข็งค่าไปถึง เก้าสิบสี่จุดห้า เนี่ยครับทำไมมันไม่สอดคล้องกันมันอยู่แค่ช่วงเวลาครับถ้าเราใช้ในช่วงเวลาแล้วกำหนดกลยุทธ์ถูกเราจะรู้เลยว่าณตอนนี้ทองคำผันผวนผกผันกับ Dollar Index ประมาณไหนบ้างอ่ะครับนี่คือค่าสถิติ ส่วนใหญ่ผมจะอิงค่าสถิติในการคำนวณซึ่งถ้าเผื่อเราไปมองจากปัจจัยที่เป็นข่าวเนี่ยจะเห็นได้ว่าเวลามีการรายงานข่าวจะบอกว่าดอลลาร์ ทำ high สูงขึ้นทองคำดิ่งดิ่งของเขาเนี่ยบางทีเนี่ยใช้คำว่าดิ่งสิบเหรียญก็ดิ่งแล้วยี่สิบเหรียญก็ดิ่งแต่เราเห็นว่า สี่เปอร์เซ็นต์ ในการเหวี่ยงเราดูนะครับกรอบในการเหวี่ยงแต่ละเดือนที่ทำเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงร้อยกว่า point นะครับต่ำสุดที่เหวี่ยงคือเจ็ดสิบ point เห็นไหมครับเจ็ดสิบเหรียญในการเหวี่ยงถ้ารอบที่ sideway มันยังไม่เลือกทางเราอย่าเพิ่งไปตีความตั้งแต่วันจันทร์ที่แจ้งมาแล้วนะครับว่า ในตัวของ อทองคำเนี่ยช่วงอาทิตย์เนี้ยตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันพุธเราจะเห็นได้ว่ามันยังแกว่งอยู่ในกรอบ sideway นะครับยังแกว่งตัวในกรอบ sideway ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ละกันวันนี้ขอฝากไว้เท่านี้สวัสดีครับ